และในคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Doors
รู้วันนี้ครับ
และมาดูกันการผจญภัยของผมในเกม Doors วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผม
ฮะ
จะสามารถชนะได้หรือเปล่า
โรดีเออ
ผมจะเล่นทีเดียวผ่านหรือ
บอกนะ ฮะ ฮะ
ไม่ เราต้องมาดูในคลิปนี้ครับ
แล้วคือจะมาแค่นั้นขันโยกกันแล้วเรียบร้อย
ในรอบนี้มันก็ไม่มีอะไรครับ เพราะด้วยความที่ผมไม่รู้วิธีเล่นและวิธีรับมือไอผีโกโกวาตัวนี้เลยทำให้ผมโชว์ skill ขั้นสุดยอดทำให้คุณขัดใจ คือในหัวของตัวเนี้ยไอผีโกโกวาตัวเนี้ยมันคือ figure ร่างมี damage ระยะไกล คือแบบถ้าเดินตอนเปิดไฟก็โดน หรือว่าถ้าโดนมันจับได้ก็โดน โดยที่ผมไม่รู้เลยว่าถึงเราจะเดินชนมันไปแล้ว แล้วก็ยังรอดเหมือนเดิม
โอ้ยอะไรคืออะไร อะไรน่ะเออเออคือมันต้องเข้าไปใจกลางโลตัสเหรอเรียงไงอันนี้คืออะไรวะอ๋อจะเขายกให้ครบเหรอเอาตอนนี้ไม่มีทางออกโอ้โหเลือดโอ้อันใหม่อันใหม่สวย
Nice.
ขันโยกกันแล้วเรียบร้อยจุ๊บอันนี้สอง let's go
ทางนี้ยังไม่เคยมา อาจจะเป็นที่นี่ จริงหรือเปล่า โอ้ my god โอ้ โอ้ ทางนี้เหรอ มาเออ เออแล้วตอนเดินสวนกันไม่ค่ะ อุ้ยอาวุธ อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ เลือดโอ้ยตา เออ เออไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อ้อ